สวัสดีเจ้า วันนี้แอนพามาชมขบวนแห่นะเจ้า ฉลองพัดยศเนาะ เป๋นงานมุทิตาสักการะพระสงฆ์พระมหาเถระนะเจ้า ผู้เข้ารับพระราชทานตั้งเลื่อนสมณศักดิ์นะเจ้า เขตปกครองไอ้ทางภาคเหนือนะเจ้า อำเภอป๊าวเฮานี่ก็ได้รับพระราชทานสี่องค์นะเจ้า สวยงามมากๆ นะคะ ก็ข้าราชการใส่เต็มยศนะคะ อันนี้ก็คือของในอำเภอพร้าวนะคะ ก็มีพระครูสี่องค์รับยศนะคะ ครูบาไก่นะคะ ท่านเป็นด็อกเตอร์นะคะ ชื่อเต็มมันจำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีการทางเหนือนะคะ ฉลองพัดยศครูบาสี่องค์นะคะ อันนี้เป็นขบวนที่ 1 นะคะ เป็นของครูบาไก่นะคะ
ในขบวนได้เคลื่อนเข้าสู่วัดจันทร์ผางแล้วนะครับ ครับ ได้อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ กับท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอป๊าว ได้รับพระราชทานเลื่อนนะครับ สมณศักดิ์ กับเป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกวิปัสสนา นำโดยพ่อแม่ศรัทธานักศีลนักบุญ เหล่าคณะช่างฟ้อน ครับ ได้เรียงรายกันนะครับ แสดงความชื่นชมยินดี กับเรื่องปรีดาโสมนัส ครับ ศรัทธาสาธุชนเนาะ มีก๊อง มีกลอง มีคณะจ้างฟ้อน ครับ ในนามของคณะศรัทธาอำเภอป๊าวเฮานะครับ คณะสงฆ์เมืองป๊าว ติดตามโดยท่านพระครูวินิตโสติคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดถ้ำดอกคำ ครับ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์จากเจ้าอาวาสวัดราษฎร์ชั้นโท เป็นเจ้าอาวาสวัดราษฎร์ชั้นเอก ในราชทินนามเดิม คือท่านพระครูวินิตโสติคุณ กับป้อแม่ศรัทธาพี่น้องตางน้ำแพร่นะครับ พี่น้องตางวัดถ้ำดอกคำ ครับ ได้เรียงรายกั๋นนะครับ นำดอกไม้เป๋นเครื่องสักการะ ประดับประดาไปด้วยธงชาติธงศาสนา ในส่วนของคณะสงฆ์ตำบลน้ำแพร่ กับสิ่งเหล่านี้นะครับ พี่น้องนับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ครับ เป็นล้นพ้น ครับ ศรัทธาประชาชนเราต่างพร้อมกั๋นนะครับ ได้แสดงออกถึงการถวายความชื่นชมยินดี มุทิตาจิต มุทิตาสักการะด้วยการปฏิบัตินะครับ ด้วยการประกอบพิธีกรรมพิธีการต่างๆ ครับ จากนั้นนะครับ ศรัทธาสาธุชนพี่น้องจากตำบลแม่ปังเนอะนะครับ คณะศรัทธาตำบลแม่ปังเฮา ครับ ต้านพระครูสังวรสาธุจิตนะครับ ท่านพระครูสุธรรมวรากร ครับ ต้านพระครูสุธรรมวรากรนะครับ ศรัทธาสาธุชนแจ้งให้ได้รับทราบเนอะ แต่เดี๋ยวเราไปพร้อมกั๋นตั้งขบวนตี้หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเวียงป๊าวเลยเนอะนะครับ ไปตั้งขบวนกั๋นนะครับ ศรัทธาคณะจ้างฟ้อน ศรัทธาสาธุชนตี้พร้อม เราจะได้ตั้งขบวนในการเคลื่อนขบวนแห่ตี้รอบเวียงป๊าวนะครับ ตั้งขบวนกั๋นตี้หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเวียงป๊าวเลยนะครับเนอะ พร้อมจิตพร้อมใจ๋กั๋นตั้งขบวน พอเสร็จพิธีจากวัดเขื่อนผากแล้ว เฮาก็จะได้เคลื่อนขบวนไปยัง ตี้หน้าสำนักงานเทศบาลนะครับ จะได้ประกอบพิธีในการแห่แหมรอบนึ่งนะครับ รอบเวียงป๊าว ครับ ต้านรูปตี้สี่นะครับ ต้านพระคุณเจ้านั่งรถ อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศนะครับ
ขอบคุณเจ้า
เสร็จแล้วขอไปเข้าแถวก่อนเน่อนะครับ ท่านนายกบอกว่าคณะจ้างฟ้อนก็ดี ศรัทธาสาธุชนนะครับ คณะจ้างฟ้อน ฟ้อนเสร็จแล้วเข้าไปเข้าแถว ศรัทธาพี่น้องตึงหมดตึงมวลเน่อนะครับ ตึงหมดตึงมวลเลยนะครับ ฟ้อนเสร็จเรียบร้อยได้บันทึกภาพถ่ายรูป เป็นภาพแห่งความปลาบปลื้มปีติสุขนะครับ ศรัทธาสาธุชนได้พร้อมจิตพร้อมใจกันในช่วงเวลานี้นะครับ นิมนต์ต้านพระคุณเจ้าลงจากรถก่อนนะครับ ได้อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ ครับ ได้บันทึกภาพถ่ายรูปหื้อเรียบร้อย ครับ เอาละเนาะ อันนี้ก็เป๋นก๋านฟ้อนต้อนรับ ฉบับยาวเนี่ยจะยาวกว่านี้ <laughs> ฉบับย่อๆ นะครับ เพราะว่าเวลาก็เดี๋ยวจะได้ไปฟ้อนหน้ากาดอยู่เนาะ คณะจ้างฟ้อนเฮาจะได้ฟ้อนหน้ากาดอยู่นะครับ ก็เวลาตามลำดับกำหนดการต่างๆ ด้วยความเรียบพร้อมของคณะกลุ่มพัฒนาสตรีแม่บ้านนะครับ ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลโดย กับคณะศรัทธาสาธุชนพร้อมกั๋นตี้วัดเขื่อนผากนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้ไปประกอบพิธีบนศาลาการเปรียญเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตี้วัดเขื่อนผาก ประกอบพิธีการในการแสดงมุทิตาสักการะในนามของคณะสงฆ์อำเภอป๊าวนะครับ ในนามของศรัทธาพี่น้องอำเภอป๊าวเราทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ โดยภาพแห่งบรรยากาศแห่งความศรัทธาความเลื่อมใส ศรัทธาสาธุชนได้พร้อมจิตพร้อมใจกั๋นนะครับ แสดงมุทิตาสักการะ โดยการฟ้อน โดยการรำ โดยการแสดงพลังศรัทธาของชาวพุทธเมืองป๊าวเฮานะครับ ต่อต้านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอป๊าว ต้านพระครูวินิตโสติคุณ เจ้าอาวาสวัดถ้ำดอกคำ กับต้านพระครูสังวรสาธุกิจ เจ้าอาวาสวัด ต้งบัวเข้านะครับ และพระครูสุธรรมวรากรนะครับ เจ้าอาวาสวัดแม่แพง ครับ ทั้งหมดสี่รูปได้รับพระราชทานในการเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ ในปี 2567 ปี๋นี้ ครับ นำพามาซึ่งความเบิกบานสำราญใจ ความสุขนะครับ ของบรรดาป้อแม่ปี้น้องศรัทธาสาธุชนทุกหมู่เหล่า
เสียตั๋ว เสียตั๋ว
กราบอาราธนานะครับ
อ่ะ สบายดี
เมตตาบารมีธรรมนะครับ พระสงฆ์ทั้งสี่รูปนะครับ ท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ ด็อกเตอร์ ท่านพระครูวินิตโสติคุณ ท่านพระครูสังวรสาธุกิจ ท่านพระครูสุธรรมวรากร บันทึกภาพถ่ายรูปนะครับ บันทึกภาพถ่ายรูปด้านหน้า ได้อัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ ซึ่งได้รับพระราชทานเมื่อตะวาวันตี้ 25 นะครับ ตี้วัดพระธาตุศรีจอมตอง คณะจ้างฟ้อนจบลงไปแล้ว กำเดียวหลังจากตี้เฮาได้ถ่ายรูปกั๋นเสร็จสรรพเรียบร้อย คณะส่วนนึ่งนะครับ ท่านไปตั้งขบวน ไปตั้งแถวไว้รอตี้หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเวียงป๊าวเลยนะครับ เพื่อจะได้กระชับเวลา เพราะว่าแต่ละวัดก็จะได้เคลื่อนไปประกอบพิธีในแต่ละวัดนะครับ สำหรับปี้น้องศรัทธาหลวงคอดวัดบ้านหลวง ก็จะได้ไปประกอบพิธีแสดงมุทิตาสักการะนะครับ หลังจากนั้นพระครูวรวรรณวิวัฒน์ตี้วัดบ้านหลวงโตย ก็คงจะใจ๊เวลาพอสมควร วัดถ้ำดอกคำนะครับ ช่วงมะงายนี้เช่นเดียวกั๋น จบลงไปแล้วนะครับ ในแต่ละวัด นะครับ ทุกคณะทุกวัดได้เข้าเฟรมบันทึกภาพถ่ายรูปนะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ ภาพนี้จะเป็นภาพแห่งบุญกุศลนะครับ แห่งศรัทธาเราท่านทั้งหลายโตยนะครับ บันทึกภาพถ่ายรูปกั๋นหื้อเรียบร้อย คณะเจ้า จ้างฟ้อนนั่งตังลุ่ม นั่งคุกเข่าได้ก่อนนะครับ นั่งงามๆ เดี๋ยวช่างภาพ อ้ายกมลโฟโต้เนี่ยช่วยจัดกับงามๆ เนอะ ช่วยจัดงามๆ เลยนะครับ ช่างภาพอ้ายกมลจะได้ใจ๊จัดนะครับ เอาวัดบ้านหลวงไปตังปู๊นนะครับ <laughs> ถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปตังหน้าศรัทธาสาธุชน คณะจ้างฟ้อนถ่ายรูปตวยนะครับ คณะจ้างฟ้อนถ่ายรูปตวยเนอะ ถ่ายรูปตวยนะครับ รถแต่ละคันนะครับ เอาไปพร้อมกั๋นเลยนะ จัดขบวนให้เรียบร้อยนะครับ
วันนี้แอนมางานมุทิตาพระครูวรวรรณวิวัฒน์นะคะ หรือว่าครูบาไก่นะคะ เป๋นพระครูด็อกเตอร์นะคะ ตอนนี้ขึ้นรับพัดยศนะ ฉลองพัดยศเนาะ เป๋นรองเจ้าคณะอำเภอนะคะ พร้าว